ห้า นางสาววงจันทร์อมาตย์มนตรีบุตรสาวค่ะ
ลงมาเลยลงมาเลยว่างเราลงมาลงมาลงว่างเราลงมา
หกนายราวีบุญปัญญาบุตรเขยค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เออลงมาลงมา
ลำดับต่อไปนายผันผันผาดนะคะ บุตรเขยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ นางสาวสุชาดาผันผาดบุตรหลานขอเรียนเชิญค่ะ นางสาวรุ่งรัตน์ลาบมากบุตรหลานขอเรียนเชิญค่ะ
งงบ่พี่
ลำดับต่อไปนางสาวสถิธรลาบมากบุตรหลานขอเรียนเชิญค่ะ
อืม ใจเย็น
สามเณรอนุวัฒน์ผันผาดบุตรหลานขอกราบนิมนต์ค่ะ คุณแม่หุ่งบุญบานน้องสะใภ้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนายอุทัยบุญบานบุตรหลานขอกราบเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปคุณแม่ใหม่บุญบานบุตรหลานขอกราบเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นรายชื่อเครือญาติที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ ญาติที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ คุณพ่อธรรมนีชินลาผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าบ้านโนนชาติขอกราบเรียนเชิญค่ะ คุณแม่ไลผันผาด คุณแม่ไหมเนตรเสนา คุณพ่อประเสริฐหนองอุดม คุณแม่คำพันธ์เครือศรีโท คุณแม่หน่อยหนองโสดา คุณแม่อำไพขันโอราน คุณพ่อขุนแผนผันผาดขอกราบเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นรายชื่อเครือญาติที่มาจากอำเภอปากท่าจังหวัดหนองคายนะคะ คุณพ่อศรีดาอมาตย์มนตรีค่ะ นายประสิทธิ์อมาตย์มนตรี นางคำพันธ์หยงโสภา นางทองสูตรพระราชัย นายไกรสอนหยงโสภา นายไกรวิทย์หยงโสภาขอกราบเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นรายชื่อเครือญาติจากทางสกลนครนะคะ นางสาวสิริภาบุญศรี นายอุดรบุญศรี นายปัญญาวุฒิบุญศรีขอกราบเรียนเชิญค่ะ
โหมันได้มาตั้งอ่ะไอ้ตั้งไว้ลงโหมากั้งอ่ะ โอ้ โหมาตั้งไว้น่ะยกขาโหมาเลยน่ะ อืม
ต่อไปจะเป็นรายชื่อเครือญาติจากบ้านบุญทันของเรานะคะ คุณแม่หลอดช่างชัยค่ะ แม่ศรีสมัยอมาตย์มนตรี พ่อจันดีภูสมตา คุณพ่อบรรเลงชาลันจักร คุณพ่อคำกองทองหนุน คุณพ่อเดชประกอบแสง คุณพ่อหลอดแซงผุย คุณพ่อบุญจันทร์แสนวัง คุณพ่อสงวนทองโชติ คุณพ่อสังวานบุญปาน คุณพ่อสมบูรณ์ภูลเกษม คุณพ่อฤทธิ์สุภาสิทธิ์ คุณพ่อทวีคำผุย คุณพ่อสุพจน์ศรีฐาน คุณพ่อวิชัยอุตลักษณ์ คุณพ่อก่ออนุรักษ์ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ